จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ซึ่งได้มีการติดตามความคืบหน้า โครงการพัฒนาตามพระราชดำริ รองรับการศึกษาดูงานตามแนวทางพระราชดำริค่ะ นายเชษฐาโมสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนพลเอกภานุวัฒน์นาควงศ์ที่ปรึกษาศูนย์โครงการพัฒนาตามพระราชดำริจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่ปรึกษาโครงการพัฒนาราษฎรชาวไทยภูเขาอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นประธานการประชุมติดตามความคืบหน้าของการปฏิบัติงานโครงการพัฒนาตามพระราชดำริจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยการดำเนินการดังกล่าวมีคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนศูนย์บริการและพัฒนาลุ่มน้ำปายตามพระราชดำริคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนศูนย์บริการและพัฒนาที่สูงปางตองตามพระราชดำริและคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนศูนย์ศิลปาชีพจังหวัดแม่ฮ่องสอนในพระบรมราชินูปถัมภ์ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการให้เกิดผลเป็นรูปธรรมและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนในพื้นที่และยังเป็นแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงพระราชทานไว้เพื่อให้เป็นศูนย์ในการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรให้ดีขึ้นทางด้านเศรษฐกิจสังคมรวมทั้งการอนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและการเสริมสร้างความมั่นคงให้เกิดตามแนวชายแดนโดยใช้กำลังประชาชนมีส่วนและเป็นแหล่งต้นแบบเพื่อรองรับการศึกษาดูงานตามแนวทางพระราชดำริอีกด้วย